กระบี่ ชื่อเดิม เมืองปกาสัย กรุงเทพมหานคร ชื่อเดิม บางกอก กาญจนบุรี ชื่อเดิม ศรีชัยสิงหปุระ ชื่อเรียกในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด กาฬสินธุ์ ชื่อเดิม แก่งส้มโฮ่ง แก่งสำโรง กำแพงเพชร ชื่อเดิม เมืองชากังราว ขอนแก่น ชื่อเดิม เมืองขามแก่น จันทบุรี ชื่อเดิม เมืองกาไว ควนคราบุรี จันทบูร ฉะเชิงเทรา ชื่อเดิม เมืองแปดริ้ว ชลบุรี ชื่อเดิม บางปลาสร้อย ชัยนาท ชื่อเดิม เมืองสวรรค์ ชัยภูมิ ชื่อเดิม บ้านหลวง ชุมพร ชื่อเดิม เมืองชุมนุมพล เชียงราย ชื่อเดิม เวียงชัยนารายณ์ เชียงใหม่ ชื่อเดิม นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ หรือเวียงพิงค์ ตรัง ชื่อเดิม เมืองทับเที่ยง ตราด ชื่อเดิม เมืองกราด ตาก ชื่อเดิม เมืองระแหง นครนายก ชื่อเดิม เมืองนายก นครปฐม ชื่อเดิม นครชัยศรี นครพนม ชื่อเดิม เมืองศรีโคตรบูรณ์ นครราชสีมา ชื่อเดิม เมืองโคราช หรือเมืองโคระคะ เมืองเสมา นครสวรรค์ ชื่อเดิม เมืองพระบาง นครศรีธรรมราช ชื่อเดิม เมืองตามพรลิง นนทบุรี ชื่อเดิม บ้านตลาดขวัญ นราธิวาส ชื่อเดิม เมืองมะนารอ หรือเมืองบางนรา น่าน ชื่อเดิม นันทบุรี บึงกาฬ ชื่อเดิม เมืองชัยบุรี บุรีรัมย์ ชื่อเดิม เมืองแปะ หรือโนนม่วง ปทุมธานี ชื่อเดิม เมืองสามโคก ประจวบคีรีขันธ์ ชื่อเดิม เมืองนารัง หรือเมืองบางนางรม หรือเมืองกุย ปราจีนบุรี ชื่อเดิม เมืองอวัธยปุระ หรือเมืองประจิม ปัตตานี ชื่อเดิม เมืองลังกาสุกะ พระนครศรีอยุธยา ชื่อเดิม กรุงศรีอยุธยา พะเยา ชื่อเดิม เมืองภูกามยาว หรือเมืองพะยาว พังงา ชื่อเดิม เมืองภูงา พัทลุง ชื่อเดิม เมืองสทิงปุระ หรือเมืองสทิงพาราณสี พิจิตร ชื่อเดิม โอคะบุรี พิษณุโลก ชื่อเดิม เมืองสองแคว เพชรบุรี ชื่อเดิม ศรีชัยวัชรบุรี เพชรบูรณ์ ชื่อเดิม เมืองเพชรบุระ แพร่ ชื่อเดิม เมืองพลนคร ภูเก็ต ชื่อเดิม เมืองถลาง มหาสารคาม ชื่อเดิม ลาดกุดยางใหญ่ มุกดาหาร ชื่อเดิม เมืองบางมุก แม่ฮ่องสอน ชื่อเดิม บ้านโป่งหมู ยะลา ชื่อเดิม เมืองยาลอ ยโสธร ชื่อเดิม บ้านสิงห์ท่า หรือเมืองยศสุนทร ร้อยเอ็ด ชื่อเดิม สาเกตนคร หรือเมืองร้อยเอ็ดประตู ระนอง ชื่อเดิม เมืองแร่นอง ระยอง ชื่อเดิม เมืองรายอง ราชบุรี ชื่อเดิม เมืองชัยราชปุระ ลพบุรี ชื่อเดิม เมืองละโว้ ลำปาง ชื่อเดิม เขลางนคร ลำพูน ชื่อเดิม หริภุญชัย เลย ชื่อเดิม เมืองเซไล ศรีสะเกษ ชื่อเดิม เมืองขุขันธ์ สกลนคร ชื่อเดิม เมืองหนองหานหลวง สงขลา ชื่อเดิม เมืองสิงขร สตูล ชื่อเดิม เมืองนครสโตยมัมบังสการา สมุทรปราการ ชื่อเดิม เมืองปากน้ำ สมุทรสงคราม ชื่อเดิม เมืองแม่กลอง สมุทรสาคร ชื่อเดิม เมืองท่าจีนหรือเมืองสาครบุรี สระแก้ว ชื่อเดิม สระแก้วสระขวัญ สระบุรี ชื่อเดิม ปากเพรียว สิงห์บุรี ชื่อเดิม รัตนกูดานคร สุโขทัย ชื่อเดิม อาณาจักรสุโขทัย ประกอบด้วย เมืองศรีสัชนาลัย หรือเมืองเฉลียง เมืองสวรรคโลก สุพรรณบุรี ชื่อเดิม เมืองทวาราวดี ศรีสุพรรณภูมิ หรือพันธุมบุรี สุราษฎร์ธานี ชื่อเดิม เมืองศรีวิชัย หรือเมืองชัยยา สุรินทร์ ชื่อเดิม เมืองปะทายสมัน หนองคาย ชื่อเดิม เมืองล่าหนอง หนองบัวลำพู ชื่อเดิม นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน หรือหนองบัวลุมพู หรือกมุทราไสยบุรีรมย์ อ่างทอง ชื่อเดิม วิเศษชัยชาญ อุดรธานี ชื่อเดิม บ้านเดื่อหมากแข้ง อุทัยธานี ชื่อเดิม เมืองอู่ไทย อุตรดิตถ์ ชื่อเดิม บางโพท่าอิฐ อุบลราชธานี ชื่อเดิม ดอนมดแดง และจังหวัดสุดท้าย อำนาจเจริญ ชื่อเดิม เมืองค้อ